ครับกลับมาในช่วงจับประเด็นร้อนนะครับประเด็นการเมืองผลงานของรัฐบาลคสชรัฐบาลทหารสองปี
ครับ
จบไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะครบรอบพอดี
ครับ
เอ๊ะตกลงประเทศชาติได้อะไรบ้างในมุมมองของนักวิชาการ
อืม
นะครับรองศาสตราจารย์อัษฎางค์ ปาณิกบุตรผู้ทรงคุณวุฒิด้านการพัฒนาประชาธิปไตยสภาพัฒนาการเมืองนะครับ อดีตเคยเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วย
ครับ
นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อัษฎางค์ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ White Channel ข่าวเช้านะครับเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ร่วมพูดคุยนะครับรับความรู้และก็ทัศนะต่างๆจากอาจารย์นะครับสองปีของคสช.ที่ผ่านมาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์คสช.ไปในเชิงลบอาจารย์มองอย่างไรบ้างครับประเทศชาติได้รับผลประโยชน์อะไรจากการบริหารประเทศของคสช.ครับ
ครับ ในหลักการทางทฤษฎีการเมือง ก่อนเลยเอาวิชาการก่อน
ครับ
ว่าการรัฐประหารหรือการยึดอำนาจซึ่งประเทศซึ่งปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เป็นการผิดอย่างมหันต์
ครับ
คิดผิด ถ้าเราดูประวัติศาสตร์ไทยยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ
ครับ
ประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าทหารเข้ายึดอำนาจ ยี่สิบกว่าครั้งนะฮะสำเร็จสิบกว่าครั้ง
ครับ
ที่สำเร็จมาก็เราเราเรียกว่าคณะรัฐประหารมีรัฐบาล
ครับ
แต่ปกครองไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถ ทำงานได้เก่ง
ครับ
นะครับใช้คำว่าทำงานไม่เก่งกันละกันเพราะว่าแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วทำให้ประเทศเนี่ยตกต่ำประเทศนี้มีปัญหาตลอดเวลาที่มีคณะรัฐบาลมาจากรัฐประหาร
ครับ
ครับ
ทั้งที่มีอำนาจเต็มที่นะครับ การมีอำนาจเต็มที่เนี่ยน่าจะทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองได้สูง กลับทำไม่ได้ นี่ต้องคิดให้ดี
ครับ
ครับอืม
นะครับต้องย้อนมองดูตัวเองว่าเอ๊ะมันเป็นสาเหตุอะไรที่เราทำไม่ได้
ครับ
คณะนี้เช่นเดียวกันนะครับคณะนี้หนักกว่าคณะอื่น เพราะคราวนี้ทหารกินรวบเลย
ครับ
คือทหารเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเต็ม เกือบครึ่งทีม
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ฟังเสียงใครข้อสำคัญ
ครับ
นะครับ เเราดูจากการบริหารจะเห็นว่าเขาแก้ปัญหาไม่ได้ ปัญหาใหญ่ของประเทศคือปัญหาความไม่เป็นธรรมในสังคมซึ่งมันโยงไปสู่ปัญหาอื่นเป็นสิบเรื่อง
ครับ
ถ้าตั้งเอมนะฮะตั้งจุดเป้าหมายอันเดียวเนี่ยก็แก้ได้เยอะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำหลายๆสิ่งดูเหมือนว่าจะดีเช่นการจัดการผู้บุกรุกที่ดินแต่พบไม่จริงพอเจอพรรคพวกเข้าก็หยุด
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
หรือการที่จะสร้างความเป็นธรรมเช่นเก็บภาษีทรัพย์สินจากคนรวย ก็ไม่ทำประเทศเราโชคไม่ดีตรงที่ว่าเรามีระบบอุปถัมภ์นะครับ
ครับ
ครับ
patronage system เนี่ย ครอบประเทศอยู่ทำให้คนรวยเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนเนี่ยชอบรัฐบาลรัฐประหาร
ครับ
อืมครับ
เพราะว่าเขาเขามีพรรคพวกนะครับ แต่เขาไม่รู้ว่าประเทศข้างล่างเนี่ยแย่โดยเฉพาะคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าง
ครับ
จนกรอบเลยครับเพราะว่าพวกนี้ลำบาก มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมปัญหาอื่นๆตามขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารประเทศภายใต้ระบอบเผด็จการเนี่ย เอ่อเท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดใหม่ ปัจจุบันเนี่ยถามว่ามีโอกาสกลับตัวไหมมีครับ ก็ต้องคืนประชาธิปไตยได้เร็วที่สุดแต่นี่ก็ร่างรัฐธรรมนูญได้ตัวอยู่ได้เป็นสิบปี
โอ้โฮ
ครับ
ครับ
มันยิ่งทำให้ประเทศเสียหายมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการผลักดัน นะครับอาจจะมีการแทรกแซงทางการเมืองหรือทางอำนาจรัฐในการที่ทำให้ผ่าน เพราะว่า มันจะเป็นคัมภีร์ที่ทำให้อำนาจเผด็จการอยู่ได้ตลอดนะครับ
ครับ
ครับ อือฮึ
หัว
อันเนี้ย ประชาชนต้องใส่ใจเยอะๆหน่อย
ครับ
ครับ
ว่า ในรายละเอียดของมันเนี่ยมันจริงไม่จริงนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าห้ามวิจารณ์
อ้อ
พอวิจารณ์จับเราไปติดคุกอีกทั้งที่มันผิดหลักการใน
<chuckles>
ในทางวิชาการนะครับ
ครับ
ครับ
หลักประชาธิปไตยนี่เจ๊งเลยนะครับใช้ไม่ได้เลยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ ครับ
ก็มียกย่องอยู่คือคือพยายามชูไอ้สิทธิเสรีภาพซึ่งจริงๆแล้วทุกฉบับมันมีครบของมันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราขาดการปฏิบัติเท่านั้นเองให้มันเป็นไปตามนั้น
ครับ
ความจริงแล้วในเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราเซ็น ปฏิญญาสากลว่าโดยสิทธิมนุษยชนกับสหประชาชาติมานานแล้วครับห้าสิบหกสิบปีแล้ว
ครับ
เราต้องปฏิบัติตามนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะนั้นการอ้างตัวนี้มันไม่ใช่หรอกครับ
อืมครับ
อืม
ตอนนี้เราก็มาดูว่า ความเดือดร้อนที่หมดนี่จะแก้ยังไง
ครับ
ผมว่าถ้าถ้าเขากลับใจได้นะฮะมองตัวเองว่าอันแรกเลยมองตัวเองว่าซื่อสัตย์จริงไหม
ครับ
สองมีประสิทธิภาพหรือเปล่า สาม
ครับ
นะครับประชาชนได้รับความสุขจากการบริหารจริงไหม อยากเข้าข้างตัวเองผมว่าอันเนี้ย
อืม
ก็เอาตัวรอดได้
ครับ
นะครับ ถึงแม้ว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการแต่ถ้าคุณมีนโยบายอะไรก็ตาม ที่ให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับประโยชน์ได้รับความเป็นธรรมไม่มีใครเขาด่าท่านหรอกครับ
ครับ
เขาก็ยกย่องท่านอยู่เสมอล่ะ ปัญหามันอยู่ที่ว่ามองเห็นแสงสว่างไหม
ครับ
ครับครับ
นะครับ ทหารยอมรับไหมว่าตัวเองเนี่ยผิดพลาด แต่ดูท่าทีดูเหมือนว่าไม่ยอมรับอ้างว่าทำงานหนัก
ครับ ครับ
แต่ความจริงแล้วสองปีที่ผ่านมามันพิสูจน์ได้แล้วครับว่า มันไม่สามารถแก้ปัญหาประเทศได้เลย
ครับ
ขณะเดียวกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าต่างประเทศเขาบีบคั้น ในทุกๆทาง
ครับ
อือฮึ
การเดินทางไปพบกับ บางประเทศ นะครับมันก็ได้ประโยชน์ส่วนเดียวแหละครับนิดเดียวเอง
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเข้าใจหลักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ไม่มีประเทศไหนยอมเสียเปรียบใครหรอกครับ
ครับ
เขาก็ต้องเสียอย่างให้อย่าง
ครับ
เเวลาเขาเจรจาเราเขามองผลประโยชน์ของเขาเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่เขามองผลประโยชน์เราเป็นหลักนะฮะต้องเข้าใจด้วย
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเอามาคุยไม่ออกหรอกครับ
ครับ
อ่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมุ่งมั่นยังไงที่เราจะส่งออกได้มากขึ้นขายสินค้าได้มากขึ้นมีคนสั่งเรามากขึ้นนั่นคือการ หลุดจากอำนาจเผด็จการมาเป็นประชาธิปไตย
ครับ
เร็วที่สุด
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าฟังคำพูด สภายุโรปเห็นไหมฮะโอ้โหสั้นๆฟังแล้วหนาวเลย
ครับ
ผู้แทนบอกเขาจะผลักดันให้สหภาพยุโรปเนี่ยต่อต้านเรา
โอ้โฮครับ
จนกว่าเราจะคืนอำนาจ ประชาธิปไตยให้ประชาชน
ครับ
โอ้โห
ชัดๆเลยครับคำคำแปลมันเห็นเห็นเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ทูตสหรัฐเขาก็มาพูดเราก็ไปด่าเขาว่าเราไม่ใช่เมืองขึ้นใครใช่ครับ
ครับ
อืม
แต่ถามว่าเราอยู่คนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
อ่าเราต้องพึ่งพาอาศัย
ครับ
เรื่องการขายสินค้าการสั่งเข้าสินค้าในราคาเป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า คุณแน่ใจว่าคุณซื่อสัตย์จริงไหม คุณแน่ใจว่าคุณมี บริหารจัดการคือประสิทธิภาพในการบริหารดีไหม อันที่สามคุณแน่ใจว่าประชาชนได้รับประโยชน์เต็มที่จากคุณ
ครับ
ส่วนคือประชาชนมีความสุขจริงอย่างที่คุณว่าแล้วล่ะ อย่าเอาความสุขจอมปลอมร้องเพลงอะไรไม่ได้ประโยชน์หรอกครับ
อืม
มันอยู่ที่การกระทำ
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วรัฐบาลของเราเนี่ยพูดเยอะแต่ทำน้อย
ครับ
เพราะนั้นมันต้องทำให้เยอะขึ้นนะครับ
ครับ
ให้เห็นผลขึ้นมากๆนะฮะอย่างเช่นเนี่ยสั่งตู้ไม่ได้ครับจราจรเนี่ยแก้เป็นไหม ทางปฏิบัติตำรวจเนี่ยขณะนี้อ่อนอ่อน อ่อนด้อยไม่ค่อยทำงานนะนอกจากเป็นเรื่องใหญ่ๆแต่แค่นี้แก้ไม่ได้
ครับ
ป่านนี้ยังทะเลาะกันไม่เสร็จเลยเรื่องย้าย
ครับ
เห็นไหมเนี่ยว่าว่ามันจริงๆแล้วนี่คือประสิทธิภาพนะครับ
ครับ
เป็นข้อขัดแย้งของพวกเขาเอง
ครับ
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วตำรวจต้องใช้อำนาจเออจริงๆแล้วตำรวจเนี่ยมันอยู่ในระบบของพรรคพวกและผลประโยชน์มาตลอด
ครับ
ทำไมคุณไม่เฉ่งปีก็แล้วว่ามีไม่ได้ เห็นไหมบางเรื่องเนี่ยมันชัดๆอยู่แล้วว่าว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้านั้นแก้ไม่เป็นเนี่ยมันก็อย่าแก้ดีกว่า
ครับ
อืมครับ
นะครับ
ครับแสดง
เห็นว่าเห็นว่ารัฐบาลเขาบอกว่ามีผลงานด้วยเช่นทวงคืนผืนป่าแก้ปัญหาค้ามนุษย์ ไอ ยู ยู อะไรเงี้ยฮะอาจารย์มองว่าไงฮะ
ใช่ครับผมจะบอกให้ฟังว่า
ครับ
มันเป็นการบังคับใช่ไหมครับว่าค้ามนุษย์เนี่ย แล้วทำไมถ้าเราแก้จริงทำไมเขาไม่ยกเอ่อไม่ให้เราพ้น คำเตือนเขาแล้วครับ
ครับ
อืม
เขายังเรทประเทศไทยเป็น เป็นแย่อยู่นะครับ
ครับ
แต่เพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าคุณแก้ได้ ไอ้ไอ้คนที่เขามองมองดูอยู่คนวัดผลน่ะเขาบอกเราเองอะครับ
ครับ
อืมครับ
คุณให้ความเป็นธรรมในสังคมในประเทศนี้คุณดูที่อะไรไม่เป็นธรรมการโยกย้ายข้าราชการการไล่แบบนี้ คุณไปดูสิครับราคายาราคาอาหาร ขึ้นพรวดพรวดไม่มีใครคุมเลย
ครับ อ่า
ครับ
นี่ขนาดนะฮะเป็นข่าวนะว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยดอนเมืองแพงมันแพงจริงอ่ะจานละร้อยห้าสิบใครไปกินได้อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอบอกว่าไปปราบผมเห็นปราบได้เลยมันก็เหมือนเดิม
อืม
แสดงว่ามันมีอิทธิพลอะไรอยู่ครับ
ครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าระบบของเราเนี่ยมันผิดตรงไหนรู้หรือเปล่าแล้วจะแก้ยังไง
ครับ
มันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องหาผลประโยชน์แทบทุกกระทรวงทบวงกรม คุณเอ็กซเรย์เป็นหรือเปล่าล่ะคุณดูเป็นไหม คุณตั้งระบบตรวจสอบเป็นไหม นะครับ
ครับ
แค่นี้เองไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเพราะว่าในวงการเขาก็รู้กันนะครับ
ครับ
ว่าถ้าคุณจะจะซื้ออะไรต่ออะไรมันเป็นยังไง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าทำจริงนะครับ มันต้องทำให้ได้มันไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้เพียงแต่ว่า เราต้องบรรเทาปัญหาให้ อย่างคอร์รัปชันเนี่ยจะอย่าไปประกาศเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์หมดไปจากโลกนี้ไม่มีทาง
<chuckles> ยากใช่ไหมฮะ
คุณอ่าคุณลดมาครึ่งเดียวเองถ้าตัวนายกกับคณะรัฐมนตรีประกาศว่าไม่ รับประกัน คุณเฉ่งไปที่อธิบดีเลย คนไหนมีข่าวคอร์รัปชัน เอามานั่งตบยุงเลย
ครับ
ให้มันจริงเถอะ
ครับ ครับ
ใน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 วงราชการเขาก็รู้กันในแต่ทุกกรมกอง เขาก็รู้กันในมหาวิทยาลัยเขาก็รู้กันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาไม่รู้ปัญหาจริง
อืม
อืม
เรื่องใหญ่เลยนะฮะถ้าไม่รู้เหตุ มันก็แก้ไม่ได้
ครับ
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 เหตุนี่คือครับ
มันก็ต้องศึกษาแล้วก็ตั้งคนอื่นนั่งไม่ใช่ตั้งระบบพรรคพวกตลอดกาลบางคน ไม่ได้เรื่องเลยยังเอามานั่งอยู่ก็ได้เยอะแยะในกรรมการต่างๆเยอะแยะไปหมดเพื่อให้มันรับเบี้ย
ครับ ครับ
อืม
มันก็ไม่มีประสิทธิภาพสิครับกรรมการแต่ละชุดมันก็ง่อยกิน
ครับ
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 และอาจารย์มองว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยฮะจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารตรงนี้ไหมฮะ
ประชาชนรับรู้น้อยเพราะว่ามันยุ่งกับการทำมาหากินฮะเอาตัวรอด
ครับอืม
ครับ
สังคมไทยเป็นสังคมที่ไม่สนใจการเมืองอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สนใจเฉพาะว่าตัวเองจะได้อะไร
อือฮึ
นี่นี่คือเรื่องที่สำคัญนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะเราไม่รู้หรอกครับว่าว่าพื้นฐานประชาธิปไตยวิถีชีวิตประชาธิปไตยประชาชนไม่รู้ครับ
ครับ
รู้อย่างอย่างว่าฉันจะทำอย่างเงี้ยฉันจะโกง ฉันจะเอาเปรียบ ฉันจะบุกรุกที่ รู้แค่นี้แหละครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
ครับ โอ้โฮ
อืม
ไปดูของแพงแล้วเอาคุณไปดูที่กทมจะไล่อะ ข้างถนนน่ะไปดูที่จนเหรอคน ขายของถนนไม่น้อยนะจนรวยทั้งนั้น
อ่า
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าไม่ได้ฉันเสียประโยชน์ฉันต้องขายตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทุกคนเหมือนกันนะฮะเหมือน เวลาเรามีปัญหาเรื่องขยะทุกคนด่าอย่าทิ้งขยะถามว่าขยะมาจากไหนก็มาจากไอ้พวกที่มาประท้วงนั่นแหละ
<chuckles> ครับ
เห็นไหมเราไม่ได้มองความจริงกันว่ามันเป็นอะไร
ครับ ครับ
นะครับหรือบางเรื่องเนี่ยจะบอกทุจริต นะครับอ้าวเรื่องอุโมงค์ไฟฟ้า เอ่อที่กทมมาส่งไปปปชแล้วผมไม่เห็นทำอะไรเลยเงียบกริบ
อือฮึ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ถ้าส่งไปแล้วป่านนี้มันรู้แล้วครับ
อือฮึ
เรื่องอย่างนี้ผมไม่ใช่ไม่ใช่มีประสบการณ์ สมัยก่อนเนี่ยหัวรถจักรผมยังเป็นคนสอบสวนเลย
ครับ
ครับ อืม
ใช่ไหม เรื่องใหญ่ๆในรามคำแหงผมก็ซีลมาหมดแล้ว
ครับ
<chuckles>
<chuckles>
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเมื่อสองปีที่แล้วผมก็ทำให้มหาไทยสองสามชิ้น
ครับ
ครับ
ผมก็รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องโกงอ่ะมันจับ
ครับ
ครับ
ผมใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์ผมก็ทำเสร็จแล้ว
ครับ
อื้อฮือ นะครับ
ส่งสำนวนให้ได้เลย
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายมัน
นี่บางคนมันก็ไปแช่อยู่ได้ไงสองปีสามปี
ครับ
บางเรื่อง
นานไปนะฮะ อาจารย์ครับถ้าถ้าค
อ่ามันระบบพรรคพวกหมด
ครับ อาจารย์ครับ ถ้าคสช.คืนประชาธิปไตยอาจารย์มองว่าอนาคตจะประเทศไทยจะปลองดองกันได้ไหมฮะ
มันไม่มีคุณก็ต้องใช้เลยปองดองผมถามว่าใครทะเลาะใครบอกมาที่
ครับ นักการเมืองฮะ ตามข่าว
แต่นักการเมืองมีกี่คน
หลายคน
มันเที่ยวไปชักชวนมันทำผิดกฎหมายก็จับสิ
ครับ
<chuckles>
ถามกปปสทำผิดกฎหมายไหม
เหมือนกันนะครับ
เยอะแยะไปหมด ทำไมคุณไม่จับอ่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ใครมาชุมนุมถ้าทำผิดกฎหมายจับหมดนะไม่ไม่ว่าหน้าหน้าไหน
จับให้เท่าเทียม
ครับ
ยากไหมล่ะ
กัน
อ่าคุณต้องคุณต้องปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ
ครับ อืม
นะครับมันอยู่กันได้รับรองประเทศไทยมันไม่ได้มีการทะเลาะกันระหว่างประชาชนหรอกครับ
ครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่ระหว่างซุนนีกับชีอะห์
ครับ
ครับ
มันไม่ใช่ในเรื่องของ พวกปากีสถานกับอินเดีย
ครับ
ครับ
ไอ้นั่นมันเป็นธรรมชาติ
ครับ
มันโกรธกันมาไม่รู้กี่พันปีเรื่องมัน
อืม ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะมันถูกสั่งสอนมาอย่างนั้นแต่เราเนี่ยอยู่ใน
ครับ
กษัตริย์สถาบันเดียวกันรักชอบพอกันมาตลอดเวลาอยู่ดีๆมีคนไม่กี่คนไปยุให้ตีกัน
ครับ
อืม
แล้วคนตีกันมีกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ
น้อยกว่านะ น้อยมาก
อ่าคุณต้องดูว่าไอ้ issue ที่เขามาเสนอว่าเป็นปรองดองมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ครับ
ขณะนี้ที่ให้เขาปรองดองเพราะว่าคุณลงโทษเขาไม่เหมือนกันต่างหากอ่ะ
อืม
ครับ
มีคนหนึ่งส่วนหนึ่งติดคุกอยู่เลยอีกคนส่วนหนึ่งเดินเล่นสบาย
ครับ
ครับ
ทำผิดเหมือนกัน
ไม่เท่าเทียม อ่า
เนี่ยมันมันอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะที่ถึงได้มาพูดกับปรองดองเพราะเขาต้องอยากจะช่วยพวกที่ถูกรังแก ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เรามีเรามีระบบอยู่แล้วบางทีว่าแต่จิตใจของเราน่ะมันอคติ
ครับ
จิตใจของผู้มีอำนาจถ้ามันเป็นธรรมเนี่ยมันแก้ปัญหาง่ายมาก
ครับ
นะครับอย่าลืมนะฮะวิถีชีวิตประชาธิปไตยนะต้องเคารพเหตุผล
ครับ
นะครับเพราะนั้นนะมากกว่าตัวบุคคลไม่ใช่ว่าเรากลัวบุคคล
ครับ
แล้วก็เลยไม่มีเหตุผล
ครับ
เรา
ครับ
อาจารย์
เชื่อบางเรื่องเอ่อบางสถาบันโดยที่เราไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ไปดูเลยว่าจริงๆแล้วเขายุติธรรมหรือไม่
อืมครับครับ
อืม
ความอิสระซึ่งเป็นบอกว่าฉันเป็นสถาบันอะไรต่ออะไรพวกนี้
ครับ
เยอะแยะไปหมด
ครับอาจารย์วัน
ครับ
เพราะนั้นจริงๆแล้วมันแก้ง่าย
นี้แสดงว่า ครับ ครับครับ
ครับ ก็คือให้
พอ
นะครับเพียงแต่ว่าจิตใจคุณต้อง
ยุติธรรม
เป็นธรรมต้องยุติธรรมเท่านั้นเอง
ต้องมีสติมันจะเกิดปัญญา
ครับครับวันนี้โอ้เวลาไม่พอจริงนะครับอาจารย์แต่ได้รับความ
ครับ
ไม่เป็นไรฮะ
รู้ได้รับข้อมูลมากมายทีเดียวนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ